อันนี้เข้าฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ตอนนี้ทางสวนรุกขชาติของเรานะครับไม่ให้นำอาหารลงไปกินด้านล่างนะครับ
ครับเดี๋ยวผมก็
เราจะมีโซนให้นั่งรับประทานอาหารนะครับ คือโซนม้าหินอ่อนนะครับ สิ่งที่เราอนุโลมให้นำลงไปได้นะครับ จะอยู่ตรงป้ายตรงนี้นะครับ จะเป็นกระบอกน้ำส่วนตัวนะครับ แก้วเยตินะครับ
อ๋อ
หรือกระติกน้ำแข็งนะครับ
ครับ
พวก ขวดน้ำอัดลม ขวดน้ำเปล่าก็ลงไม่ได้นะครับต้องเปลี่ยนถ่ายใส่ภาชนะลงไปนะครับ
อ๋อ ครับเครื่องดื่มแอลกอฮอล์
ไม่ได้ครับ
ไม่ได้ครับโอเค
เชิญเลยครับ
ครับ
นี้ผมขึ้นมาชั้นบน สุดของน้ำตกวังก้านเหลืองนะครับ ก็เดี๋ยวจะให้ดูด้านล่างนะครับว่าเป็นยังไง เป็นน้ำตกลานกว้างเลยครับสวยอยู่ เหมาะกับการมานั่งพักผ่อนอย่างมาก แช่น้ำฟินๆไป ภายในร่มรื่นครับอากาศไม่ร้อน บาย ชื่นใจเลย ขับรถมา3 ชั่วโมง ได้นั่งแค่น้ำตก ชื่นใจแบบนี้ก็ คุ้มค่าครับ ไม่รู้ว่า เดี๋ยวตรงนี้ลึกเปล่า โอ้โห ตอนนี้หัวอยู่ ลึกอยู่ลึกอยู่ ลึกพอได้เลย แต่เป็นลึก คงไม่กว้างแคบๆเกาะหินได้
น้ำเย็นสดชื่นมาก สวย
ตัวโคตรดำเลย
ชอบไหมครับ น้ำเย็น
เห็นไหม
ลึกไหม
น้ำใสมาก
โอ้ย หินเยอะเกิน หินแม่งก็เยอะไป
ตอนนี้เราก็เล่นน้ำเรียบร้อยแล้ว กำลังจะเดินทางไปที่พักนะครับ ห่างจากที่นี่ประมาณ 13 กิโล ชื่อ เรือนริมน้ำชัยบาดาล ที่พักราคาหลักร้อยนะฮะ คืนละ 450 บาท เดี๋ยวไปดูว่า ข้างใน เรือนริมน้ำเป็นอย่างไร โอเค มาถึงที่พักแล้วนะครับ เรือนริมน้ำชัยบาดาล ที่นี้ก็คือเป็นห้องพัก คืนละ 450 บาทนี่เราอยู่หลังนี้ นอนได้2ท่าน พร้อมอาหารเช้า โหถูกมาก ถูกกว่านอนเต็นท์อีก นี่มีห้องน้ำในตัวด้วย และดู ขับผ่านมาเนี่ย ก็จะเป็น วิวไร่ข้าวโพดเต็มไปหมดเลยนะฮะ รอบๆด้านหน้าก็จะเห็นวิวภูเขา เดี๋ยวตอนเย็นเราจะไปกินอาหารที่ด้านหน้าของ เรือนริมน้ำนี่นะครับ ว่ามีอะไรกินบ้างแล้วเราสั่งอะไรกิน โอเค ตอนนี้เราก็มากินมื้อเย็นที่ เรือนริมน้ำ ชัยบาดาลนะครับ เขาเป็นร้านอาหารด้วย ติดริมแม่น้ำป่าสัก เดี๋ยวมาดูเมนูกันครับ อาหารที่เราสั่งมาแล้วครับ หน้าตาเป็นแบบนี้ แล้วก็ริมบรรยากาศ แบบนี้สวัสดีตอนเช้าครับ เมื่อคืนนอนสบายมาก มีฝนตกด้วย ก็เช้านี้ อาบน้ำเรียบร้อยแล้วครับ นอนห้องแอร์ อาบน้ำอุ่นในราคาหลังละ 450 บาท ถ้าเสริมคนละ 150 มีอาหารเช้าด้วย ก็ถือว่าราคา ดีเลยทีเดียวครับ นอนสบาย ถ้านอนเต็นท์นะเมื่อคืนฝนตกนี้อาจจะแย่เลย เดี๋ยวหลังจากนี้เราจะไป กินข้าว เช้ากันที่เรือนด้านหน้านะครับ
ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเรา และพบกันใหม่ EP หน้า สวัสดีค่ะ